อันนี้เขาบอกว่าเป็น piece of art นะครับ หรือว่าเป็นศิลปะวิ่งได้เลย เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะครับ สภาพสุดยอดนะครับ
หิมะตกหนักมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรามันอยู่โลกใบเดียวกันหรือเปล่า
ที่เนี่ยหิมะตกเมื่อคืนนะครับ ในขณะที่บ้านเราก็คืออากาศร้อนมากนะครับ แต่ว่าที่เนี้ยหนาวมากเลยนะครับ หิมะตกด้วยนะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดขั้วเนอะ อยากให้เมืองไทยอากาศเย็นๆบ้างนะ นี่ดูดิบรรยากาศนี่นะครับ แล้วก็มีสนามแข่ง Fujispeedway อยู่ตรงนู้นนะ ได้ยินเสียงรถแข่งไหมนี่นะครับ เขาก็มีรถแข่งกันอยู่นะ โอ้โห สวรรค์ของคนรักรถจริงๆนะ ใครที่แบบว่านะได้อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มา spend time ที่นี่นะครับ น่าจะฟินมากๆเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่ Fuji Motorsports Museum นะครับ เป็นที่โรงแรมด้วยนะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้านล่างนะ ที่นี่เนี่ยจะโชว์นะครับ รถที่หายากๆนะ เนี่ยจะเป็นรถประเภทอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยสร้างโดยคุณอากิโอโตดะเนาะ ก็เลยจะมีแบบคล้ายๆเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของ TOYOTA อยู่ด้านหน้าทางเข้านั่นเองนะครับ ที่นี่อยากบอกว่าสวยมากเลยนะ ก็ใครที่มาคาวากุจิมาดูฟูจิก็แวะมาได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ที่นี่เนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นมาที่จะส่งเสริมกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ แล้วก็โชว์วิวัฒนาการของมอเตอร์สปอร์ตตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Fujispeedway Museum ที่นี่นะครับ แล้วก็ทาง TOYOTA เนี่ยเขาขอรถนะครับ มาจากบริษัทกว่า ยี่สิบ บริษัทรถยนต์ทั่วทั่วโลกเนาะ แล้วเขาก็ให้ความร่วมมือเนี่ยเอารถมานำจัดแสดงที่นี่ แล้วก็รวมถึงมีรถที่ทาง เอ่อ ทางคุณไอเกียวโตโยดะเนี่ยหรือว่าทาง TOYOTA เนี่ยนะครับ ซื้อมานำแสดงภายในพิพิธภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ มันตั้งแต่แบบยุคโบราณจริงๆเลยนะครับ โบราณแบบมากๆที่แบบเราหาดูที่ไหนไม่ได้ในโลกเนี่ย ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แจ๋วที่สุดในโลกที่หนึ่งเลยนะครับ สิ่งแนะนำเลยนะ ใครที่แบบว่ามาแถวฟูจินะครับ แนะนำว่าให้ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับ ชั้นสามเนี่ยเขาก็มี terrace นะครับ หรือว่าระเบียงเนี่ยที่ออกไปแล้วก็เห็นสนามแข่งของ Fujispeedway ที่เราไปขับรถกันด้วยนะ มันดีจริงๆอ่ะ ใครที่แบบชอบรถอ่ะควรมานะครับ สินจะพาดูรถคร่าวๆแล้วกันว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีรถอะไรแจ๋วๆให้พวกเราดูกันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกีฬามอเตอร์สปอร์ตเลย แล้วก็เป็น layout ของตัวเครื่องยนต์นะที่แบบวางหน้าแล้วก็ขับหลังนะครับ ชั้นแรกของการจัดแสดงเนี่ยก็จะเป็นรถโบราณเลยนะครับ ว่าเล่าเรื่องนะครับกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันถูกพัฒนายังไงบ้างนะครับ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นเลยนะครับและนี่เป็นรถคันที่แพงที่สุดในพิพิธภัณฑ์นะเป็นคือคันนี้นะครับ ขับโดยคนที่เป็นเจ้าของ Guinness Book นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์เครื่องยนต์สันดาป คันแรกนะครับนี่เครื่องยนต์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซีซีนะครับมีกำลังแรงม้าแค่ แปดสิบ แรงม้าเท่านั้นเอง อันนี้ตอนสมัยอดีตเนี่ยถือว่าเป็นรถที่แจ๋วมากๆแล้วนะครับ ดูลูกสูบเขาก่อนไหมนี่คือลูกสูบที่อยู่ในเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้ล้ออลลอยคันแรกนะครับ ก็มีให้พวกเราดูกันนะครับ นี่เป็นของบูกาตี้เนาะซึ่งสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นสีประจำรถแข่งของประเทศอังกฤษเขานะครับ ตอนนั้นเนี่ยสมัยการแข่งรถเนี่ยเขาก็จะใช้สีเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ ว่าบ่งบอกว่าอันนี้มันของชาติอะไร อันนี้ก็จะเป็นของอังกฤษ French Blue นะครับ ก็คือเป็นสีของฝรั่งเศสเขานะครับครับ อันนี้เป็นรถคล้ายๆเหมือนรถแข่งคันแรกของทาง TOYOTA เขานะครับ ทรงคล้ายๆกับเหมือนเครื่องบินนะ แล้วก็อันนี้เป็นรถยนต์ที่แข่งแรลลี่คันแรกนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สำคัญมากใน industry ของญี่ปุ่นเขานะครับ motor industry ของญี่ปุ่นนี่นะครับ แต่แต่แต่นะครับสิ่งที่สินทึ่งและทึ่งมากๆเลยนะครับ คือรถแข่งของ Honda นะครับ Honda เนี่ยเขาพัฒนารถมอเตอร์ไซค์อย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมครับ เขาไปชนะการแข่งขันด้วยนะ นี่คือรถที่ไปชนะจริงๆนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ อาร์ ซี หนึ่งหกสอง นะ แล้วเขาก็ทำรถ เอฟ วัน เลย นี่เลยกระโดดมาแข่งทำรถ เอฟ วัน เลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย แล้วไปชนะด้วยนะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของกีฬามอเตอร์สปอร์ตในญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น advance มากนะครับทำรถแบบ Formula One ไปแข่ง Formula One เลยแล้วดู structure โครงสร้างการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์ต่างๆนี่โอ้โหสปอร์ตมากนะครับ นี่มันเป็นที่มานะครับของ Type R ของ Honda นะครับเนี่ยเราจะสังเกตได้กับ Red Emblem นะครับนี่ H แดงอย่างที่คนรู้จักกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเป็น TOYOTA เซเว่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในกีฬามอเตอร์สปอร์ตของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรถของฮีโน่เขาเอาเครื่องยนต์ของแบรนด์อื่นมา แล้วก็เอากระดองของรถเก๋งของฮีโน่เนี่ยครอบนะครับ แล้วก็ไปชนะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้น สอง กันชั้นสองเนี่ยจะเป็นโซนที่พวกเราเกิดกันแหละนะพวกเราก็คือเนี่ยครับคนที่เกิดปี หนึ่งเก้าแปด จุดๆๆอย่างเงี้ยเราก็จะเจอนี่เขาก็จะบอกเลยนะครับ route แบบนี้นะครับ เดินดูกันเลย อันนี้เป็น Alfa Romeo นะครับ นี่มีโชว์ที่นี่นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นโซนของกีฬามอเตอร์สปอร์ตฝั่งอเมริกานะครับ ก็จะมีรถมาโชว์กันนะครับ มีทั้ง NASCAR นะครับ มีทั้ง เอฟ วัน นะครับ อันนี้ก็ว่ารถมีความสำคัญกับทางมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกัน เป็นยี่ห้อที่แปลกมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น piece of art นะครับ หรือว่าเป็นศิลปะวิ่งได้เลย ถ้าสังเกตดีๆ ความเจ๋งของรถคันนี้เนี่ย จะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ เนี่ย สังเกตดีๆนะครับ ทรงจะออกแนว aero นะครับ คือรอยต่อนี่คือประตูอย่างเดียว หลังคานะครับ มาเสา A ไม่มีรอยต่อ แล้วก็ลงไปถึงด้านท้ายเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรถที่แบบ piece of art มากๆนะครับ มีแต่คนบอกนะครับ อ่ะ นี่ก็เริ่มเป็น feel rally แล้วนะครับ ก็มี Celica gen แรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Lancia นะครับ อันนี้ก็เป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ Impreza นะครับ นี่เป็น Evo นะครับ รถแรลลี่เหมือนกัน รุ่นแรกๆ นี่เบลเล่นะครับ และเป็นรวมถึงคันนี้นี่ต้องเป็นเทคโนโลยี headlight ด้วย ก็คือไฟหน้านี่ต้องสว่างด้วย เพราะว่าทดสอบสมรรถนะในการขับขี่ตอนกลางคืนด้วยนะครับ อันนี้เริ่มเป็นโซนของรถที่ไปแข่งที่เลอมังละนี่นะครับ นี่เป็นของ Mazda นะครับ เปิดเสียงให้ดูเขาให้เอาเซ็นเซอร์เหยียบ อันนี้เป็นของ TOYOTA นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ คันนี้เราอาจจะเคยขับกันในเกมนะครับ Gran Turismo นะครับ นี่นะครับ ใครเล่น Gran Turismo น่าจะต้องเคยได้ขับรถคันนี้ในเกมมาแหละ มาอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็มีการโชว์รถ เอฟ วัน อีกแล้วนะครับ เนี่ย ตัวอย่างยางเนาะ ว่าของการใช้บนถนนเป็นแบบนี้ บนถนนสนามแข่งนะครับ ก็จะเป็นยางแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เขาไม่ได้ถูกสนับสนุนให้จัดกันนะครับ เพราะว่าต้องไปสร้างรถที่เขาเรียกว่าขนส่งกันหมดนะครับ เขาก็เลยต้องเอาพวกแบรนด์พวกนี้ออก แล้วก็จัดเป็น private team กัน แล้วก็แข่งกันอะไรเงี้ยนะครับ นี่ของ Honda มา Mugen นะครับนี่อันนี้เป็น Supra gen แรกนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อันนี้เริ่มกลับมาเฟื่องฟูใหม่ละ อาร์ สามสิบสอง นะครับ Honda นะครับ จี ที สองพัน นะครับ อันนี้เจมส์บอนด์ขับด้วยนะ ในหนังภาคไหนก็ไม่รู้นะ เขาบอกมา แล้วก็เป็นรถที่แบบเร็วมากๆนะครับ แต่ว่าสินเกิดไม่ทัน แต่สินเกิดทันคันนี้นะครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะครับ นี่ คันนี้เนี่ยไปทดสอบที่เนอร์เบิร์กริงนะครับ โห นี่รายละเอียดแบบครบถ้วนมาก เนียบมากนะครับ สภาพสุดยอดนะครับ ประเมินค่าไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเกิดทันกันนะครับ นี่คือ เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะ โอ้โห สวยมากนะครับ คันนี้แจ๋วจริง สวยมาก จริงๆรายละเอียดเขาเยอะมากนะสินอาจจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูกันเองนะครับว่ามันความพิเศษของพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยมันพิเศษขนาดไหนนะครับ แล้วก็รถที่มันแรจริงๆหายากจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน museum รถยนต์หนึ่งในพิพิธภัณฑ์รถยนต์ที่แจ๋วที่สุดในโลกนะ เขาบอกแบบนี้เลยนะ สิงก็เชื่อจริงๆ พอได้เข้ามาดูเนี่ยถือว่าแจ๋วมากๆเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับกำลังจะเตรียมตัวกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ก็เป็นทริปที่สนุกมากนะครับ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ ได้ไปเห็นอะไรต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าแบบ TOYOTA เขามีประวัติศาสตร์ที่แบบลึกซึ้งมากๆนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันเยอะจริงๆนะครับ ใครที่สนใจจะมาเที่ยวเชิงรถยนต์แบบนี้นะ จริงๆแล้วติดตามแบบเนี้ยติดตามเช่นเนี้ยแล้วแบบมาได้นะครับ มาแถวนาโกย่าอย่างเงี้ยก็มาแถวแบบ museum ได้นะครับ หรือว่าจะแถวฟูจินะครับ ก็จะมี Fujispeedway เนาะสนามแข่งของฟูจิ แล้วก็หรือว่าจะไป เยี่ยมทีมเอ่อ Rookie Racing ก็ได้นะครับ ที่ Fuji Motorsport Forest นะครับ ก็ขอบคุณทาง Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสศิลป์นะครับ แล้วก็น้องๆสื่อเนี่ยมาร่วมทริปด้วยกันนะครับ
ถ้าให้มาเองอะครับจริงๆมาเที่ยวญี่ปุ่นอะจะมีใครเข้าสามพิพิธภัณฑ์ในทริปเดียวอะ
เออเนาะจริงด้วยเนาะ
ไม่น่ามีนะพี่อย่างมากก็คือสองใช่ป่ะ
สองใช่ไหม
แต่นี่เข้าไปสามเลย
มี อีวีไง
จริงๆต้องบอกว่าอันนั้นน่ะคือวัตถุประสงค์หลัก
อืม
แต่ว่าเรื่องที่เรามีวันที่เรารีแลกซ์สบายๆเนี้ยถือว่าเป็นของแถม เออเรามาเพื่อการนั้น
อืม มามาเพื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์ของ
มาศึกษา ครับ
อุตสาหกรรมรถญี่ปุ่นอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่น
จริงๆอุตสาหกรรมยานยนต์โลกด้วยซ้ำไป
อ่าโลกด้วยครับ
เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของ TOYOTA แม้ว่าจะเป็นชื่อว่า TOYOTA แต่เขาเอารถจากทั่วโลกมาจัดแสดง
อืม
อย่างกระทั่งเรื่องมอเตอร์สปอร์ตใช่ไหมครับเขาก็ครึ่งหนึ่งของรถใน museum เขาก็ขอยืมจากค่ายรถอื่นทั่วโลก
อืมมีบางคันก็ซื้อมาใช่ไหม
ค่ายยุโรปมีบางคันที่เป็นเจ้าของด้วยเป็นแบบอีกมุมหนึ่งแล้วกันว่าใครที่มาญี่ปุ่นอ่ะและชอบเรื่องรถยนต์อ่ะนอกเหนือจากแบบเรามาเที่ยวมากินราเมงใช่ไหมครับมากินทงคัตสึเนี่ยเฮ้ยมันก็
เออ มาเที่ยวฟูจิ
car culture
ไอ้ที่แบบ check mark เช็คเช็คสถานที่ต่างๆอะนะอันนี้ถือว่าอาจจะเป็น
ใช่ใช่ครับ ครับ
checkpoint สำหรับคนที่ชอบรถที่ที่มันน่าสนใจมาก
ใช่ ใช่แล้วคนต้องมาฟูจิอยู่แล้วใครที่มาโกเทมบะมาช้อปปิ้งอยู่แล้วอย่างเงี้ยเช่ารถมาแล้วขับไปอีกนิดเดียวท่านเอง
อืม
ก็ถึงแล้ว ที่ museum พวกนี้
ฟูจิ สปีดเวย์
Fujispeedway แล้วก็ museum ต่างๆ
นี่โปรโมทเรื่องการเช่ารถแข่งดีจริงๆแล้วว่ารถแข่งที่เราขับกันน่ะเขามีให้เช่าเช่าขับกันได้นะใครที่อยากมีประสบการณ์ขับรถ จี อาร์ ในสนามแข่งฟูจิเนี่ยเขาสามารถที่จะเช่ารถได้
ใช่เอ่อค่าเช่าเริ่มต้น
สี่พันเจ็ดร้อย เยนสามรอบขับตาม safety car
ครับ
ครับ
บวกค่าเข้าประตูหน้าอีก พันสองร้อย เยน
อ๋อ
นิดเดียวถือว่าราคาคุ้มมากกับสนามแบบนี้
ก็ประมาณใช่ใช่จริงๆสนามดีมากเลยนะ แล้วก็รถก็สุดยอดเหมือนกันเราได้สอบสมรรถนะแล้วก็มีนี่ จี อาร์ Yaris ที่เป็นเกียร์ออโต้ที่เพิ่งเปิดตัวไปด้วยเมื่อต้นปีเขาก็มีให้พวกเราลองขับกันด้วย
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ครับผม
โอเค
ก็ติดตามกันนะครับเอาวันนี้ทุกคนนะครับเอ่อผมออฟก็ลาไปก่อนนะครับไม่ใช่ช่องช่องพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะปิดได้เลยครับปิดได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องที่สุดรีวิวนะครับ sinassada ด้วยนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม